ใช้ ซิงค์ซัลเฟตหรือสังกะสีซัลเฟตนี้ในการปรับตัวของพืชนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่อากาศหนาวมันจะเข้าหรือเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเราก็จัดการเตรียมพวกนี้ได้เลย บางคนก็ยังงงๆอยู่ว่าใช้โดยตรงนั้นเป็นยังไงและก็ใช้ผ่านน้ำหมักนั้นเป็นยังไง ก็จะขออธิบายเป็นสองตอนนะครับซิงค์ซัลเฟตหรือสังกะสีซัลเฟตนี้โดยตรงเราก็ใช้เหมือนปกติธรรมดาก็คือ ใช้สมมุติว่าเราใช้ถังสองร้อยลิตรเราก็ใส่ ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดน้ำหมัก แคลเซียมโบรอน สารกันแมลงอะไรพวกนี้แล้วก็เติมซิงค์ซัลเฟต ลงไปประมาณหนึ่งกิโลกับสองขีดเราหลังจากที่มันละลายดีเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ในการฉีดพ่นต้นทุเรียนหรือไม้ผลของเราคือวิธีการใช้โดยตรง ต้องการใช้เมื่อไหร่ก็ผสมเมื่อนั้นแล้วก็ใช้แล้วก็จบไปนะครับเราจะไม่ฉีดลงดินนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อธาตุตัวอื่นทำให้ ทำให้ธาตุตัวอื่นนั้น ไม่สามารถละลายได้ดี วิธีการที่วิธีการใช้ตอนที่สองนี้เราก็จะใช้ผ่านจุลินทรีย์โดยการนำมาหมักเราในถังน้ำหมักนี้เราก็ใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยปุ๋ยเคมีที่เราใช้นี้ก็ใช้ตามระยะการเจริญเติบโตของพืชนะครับไม่ว่าท่านจะใช้ในระยะเร่งต้น ไม่ว่าท่านจะใช้ในระยะเร่งต้นการเจริญเติบโตสำหรับต้นทุเรียนเล็กไม่ออกดอกและใช้สำหรับต้นทุเรียนที่จะออกดอกก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนสูตรปุ๋ยแค่นั้นเอง หลังจากที่เราเตรียมปุ๋ยเคมีเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการ เติมส่วนประกอบอื่นๆที่จะต้องใช้จะเติมซิงค์ซัลเฟตหรือสังกะสีซัลเฟตผสมลงไป ผสมลงไปในน้ำหมักนี้เช่นเดียวกันแต่การใช้ตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นเช่นในถังสองร้อยลิตรนี้เราก็จะใช้ จำนวนสองกิโล นะครับ เมื่อหมักได้เมื่อหมักได้ที่เป็นระยะเวลายี่สิบเอ็ดวันแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้วิธีการนำไปใช้เราก็จะใช้ขั้นต่ำเริ่มแรกเราก็ใช้น้ำหมักที่เราหมักนี้ ครั้งละห้าสิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับใช้ในการฉีดพ่นทุกห้าวันเจ็ดวันตามระยะการเจริญเติบโตของพืชหรือพืชที่ท่านใช้รวมทั้งรวมทั้งพืชผักอย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับไม่ได้เฉพาะไม้ผลอย่างเดียวก็เพื่อที่จะให้พืชนั้นเกิดการปรับตัวและก็เคยชิน สำหรับการใช้จุลินทรีย์ แล้วก็ทดลองดูว่าความเข้มข้นขนาดนี้มันเป็นอันตรายต่อพืชไหมถ้าหากว่าไม่เป็นอันตรายเราก็สามารถเพิ่มในครั้งต่อไปขณะที่เรากำลังเพิ่มนั้นมันก็สอดคล้องกับระยะการเจริญเติบโตของพืชนะครับในครั้งต่อไปเราก็สามารถที่จะ ใช้เพิ่ม ได้ครั้งละ ห้าสิบ ซีซี เช่นครั้งแรกเราใช้ ห้าสิบ ครั้งที่สองใช้ หนึ่งร้อย ครั้งที่สามใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งที่สี่ใช้ สองร้อย นะครับ และก็ไปจำกัดที่ สองร้อย แค่นั้นเอง พืชเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าในฤดูหนาวไปได้ ทั้งไม้ผลและก็พืชผักทั้งหลายนะครับ ใช้ ฉีดกับพืชโดยตรง หากว่ามันเหลือนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ฉีดพ่นทางดินได้เช่นเดียวกัน การที่เราหมักโดยผ่านจุลินทรีย์นั้น จุลินทรีย์ก็จะทำหน้าที่ ย่อยสลายซิงค์ซัลเฟตหรือสังกะสีซัลเฟตนี้นะครับ ปัญหาที่ธาตุอาหารนี้จะเป็นปฏิปักษ์ต่อกันก็จะหมดไปเพราะรูปแบบของการใช้ที่เป็นของเหลวนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือ ใช้ผสมในปุ๋ยหมัก ใช้ในรูปของปุ๋ยหมัก นะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้ผสมกับปุ๋ยเคมีและก็ส่วนประกอบอื่นๆ ถ้าหากว่าท่านอยากทราบว่าใส่อะไรนั้น นะครับ ก็สามารถดูคลิปเก่าๆที่ผมทำเอาไว้ได้เลยนะครับ หากไม่พบเข้าไปดูที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็มีท่านผู้ชม ได้ พิมพ์บอกส่วนประกอบเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นก็จากการที่เรา หมักในน้ำหมักชีวภาพนี้ซะก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยตามระยะการเจริญเติบโตของพืชนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้สารปรับปรุงดิน ร่วมกับปุ๋ยคอกที่เรามีอยู่ อาจจะเป็นขี้ไก่หรือเป็นขี้วัวก็ได้นะครับ แล้วก็ผสมกับ มูลไส้เดือนเพื่อให้สอดคล้องกับระยะการเจริญเติบโต เราก็จะใช้สารปรับปรุงดินสูตรของอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรม หรือท่านไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าหากเป็นพืชกินใบหรือไม้ผลที่มีต้นเล็กอยู่ในช่วงระยะการเจริญเติบโต เราก็ควรจะใช้ ขี้วัวล้วนๆนะครับ หลังจากที่มันเจริญเติบโตจนระยะหนุ่มสาวแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยโดยการใช้ขี้วัวผสมกับขี้ไก่ก็ได้ หลังจากนั้นที่มันเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เราก็เปลี่ยนปุ๋ยคอกจะเป็นขี้ไก่ล้วนก็ได้ เมื่อเราจะทำปุ๋ยหมักนะครับ โดยใช้ปุ๋ยคอก ที่มีขี้วัวขี้ไก่นะครับตามระยะการเจริญเติบโตของพืชแล้ว เราก็จะตัก เราก็จะตักน้ำหมักที่เราทำเอาไว้นี้นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมสำคัญของซิงค์ซัลเฟตนะครับ ใส่ลงไปในน้ำหมักเหล่านี้นะครับ น้ำหมักเหล่านี้ก็จะมีส่วนประกอบของ ธาตุอาหารก็ได้มาจากปุ๋ยเคมีดังกล่าวนะครับทั้งธาตุหลักธาตุรอง และก็ จุลธาตุนะครับรวมทั้ง สารที่ช่วยปรับตัวในการเข้าสู่ฤดูหนาวของพืชก็คือซิงค์ซัลเฟตนะครับนอกจาก ที่จะใช้ปรับตัวในการเข้าสู่ฤดูหนาวหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิไม่ว่าช่วงหนาว เข้าร้อน ฝนเข้าหนาวก็ดีก็สามารถใช้ได้นะครับในช่วงเวลาปกติก็สามารถใช้ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้ไม้ผลของเรานี้มีใบขนาดใหญ่ นะครับ ใช้ยังไง เราก็ใช้ น้ำหมักชีวภาพที่เราทำเอาไว้นี้แหละครับผสมกับน้ำเปล่าครึ่งต่อครึ่ง หลังจากนั้นแล้วเราก็มาผสมกับปุ๋ยคอก จนพอเหมาะหลังจากนั้นก็หมักไว้ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเมื่อหมักครบระยะเวลาแล้ว เราก็นำใส่กระสอบอย่างนี้นะครับหลังจากที่หมักแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็เก็บใส่กระสอบแล้วก็นำไปใช้เราก็ใช้หว่านทางดินนะครับบริเวณ โคนต้นทุเรียนหรือรอบๆก็แล้วแต่นะครับวิธีการใช้ทั้งทางตรงทางอ้อมของแข็งของเหลวนะครับซึ่งมีส่วนประกอบของซิงค์ซัลเฟตเหล่านี้ นะครับท่านสะดวกใช้วิธีไหนนะครับใช้ยังไงคงจะเคลียร์และชัดเจนแล้วนะครับหากว่ายังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะ พิมพ์คำถามเพิ่มเติมในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ